สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันในช่อง เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับก็เช่นเคยนะครับ เป็นพระ อีกองค์นะครับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับเนาะที่เช่ามาก็เช่ามาเพราะอะไรนะครับชอบอะไรนะครับก็ชอบตรงไหนผมดูดีตรงไหนนะครับ ก็จะพามาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาลงกล้องส่องไปด้วยกันนะครับ ก็องค์นี้ครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยไปลงกล้องนะครับผม สิ่งที่ผมชอบนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับจะเป็นคราบดินขี้เบ้านะครับนี่ครับ แห้งๆเลยครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแห้งๆเลยครับ เป็นนะครับ จะมาส่องนะครับก็คือธรรมชาติองค์รวมก็พระหล่อโบราณอยู่แล้วนะครับเนาะ ตะไบเก่าอะไรนี่ครับ แต่องค์นี้ก็จะมาเน้นนะครับเป็นดินขี้เบ้านะครับหนึ่งนะครับผม สองดินขี้เบ้านะครับแล้วก็สองสนิมนะครับ เห็นไหมครับสนิมสาแดงนะครับเลื่อๆนะครับผมทั้งองค์นะครับผม แล้วก็ ที่ผมชอบอีกอย่างนะครับ ครับตรงนี้ดินขี้เบ้านะครับแล้วก็สนิมนะครับแล้วก็นี่ครับ น้ำเป็นคราบน้ำทองครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ ตรงนี้ดินขี้เบ้านะครับตรงนี้เป็นนะครับคราบน้ำทองนะครับ มีนะครับอยู่ตรงหลังแขนนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นรอยนะครับ นี่ครับรอยแต่งเก่านะครับผม ก็คราบน้ำทองนี่สื่อถึงอะไรนะครับก็มันเหมือนสื่อถึงวิธีการสร้างสมัยก่อนนะครับ นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะ คนโบราณนะครับพระหล่อโบราณนะครับพระวัดห้วยเขนปีสองสี่นะครับ สองสี่ห้าศูนย์นะครับถึงสองสี่หกศูนย์นะครับการสร้างนะครับก็คือความเชื่อโบราณก็คือ ใครนะครับ ถวายนะครับของมีค่าที่สุดนะครับเพื่อที่สร้างเป็น พระพุทธสืบสานพระพุทธศาสนานะครับก็จะได้บุญเยอะครับนะครับใครมีทองนะครับมีหน้าเข็มขัดนาคเงินนะครับ ก็เอามาสร้างกันนะครับ ก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับเนาะที่มีพระทองคำนะครับเนาะพระบุเงินบุทองนะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านอย่างเราๆทั่วๆไปก็เป็นพระแก้บนนะครับเนาะเนื้อชินตะกั่วธรรมดานะครับ มันเป็นความเชื่อนะครับตั้งแต่มาโบราณโบราณนะครับเนาะมาถึงมีคราบน้ำทองนะครับ ถึงมีคราบน้ำทองนะครับแล้วก็พายเงินพายทองต่างๆนะครับขึ้นอยู่ในผิวพระนะครับ โบราณนะครับ พระหล่อโบราณสมัยก่อนนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นสามสิ่งนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมกันนะครับก็เป็น ดินขี้เบ้านะครับแล้วก็สนิมสาแดงแล้วก็ข้าวน้ำทองนะครับองค์นี้นะครับ ก็มากันครับเพื่อนๆพี่ๆมาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ องค์รวมนะครับผมจับมาก็นี่ครับ นี่ครับหน้าท่านนะครับ ตาตอกนะครับเนาะตอกเก่า เพื่อนพี่ดูนะครับในรอยตานะครับนะเก่านะครับผมแล้วก็ปากนะครับ แต่งเก่านะครับ นะครับแต่งตาแต่งปากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บักนะครับ แต่งเก่านะครับแต่งเก่า ตอนนี้ก็มาดูดินขี้เบ้านะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูตามซอกแขนครับ เห็นไหมครับ แห้งมาเลยนะครับ นี่ครับ เป็นตะกันตะกันมาเลยนะครับเพื่อนๆพี่ดูไหมครับ ดินขี้เบ้านะครับก็เหมือนดินขี้งัวนะครับ เขาเอาดินขี้งัวมาผสมกับดินนะครับเพื่อพอกหุ่นเทียนนะครับ พอกหุ่นเทียนเพื่อที่จะ สำลอกนะครับสำลอกเทียนออกนะครับ แล้วก็ จะได้นะครับเอาโลหะนะครับเทเข้าไปนะครับข้างในนะครับ เพราะดินขี้งัวพวกนี้เขาจะมีความนะครับ ความหนึกนุ่มนะครับเขาไม่แตกง่ายเหมือนดินนะครับผมเขาจะมีความหนึกความเหนียวนะครับ ก็เลยเป็นเป็นสูตรผสมกันนะครับเนาะ ว่าพอกหุ่นเทียนนะครับเวลาออกไม่หมดเขาก็จะเกาะตามซอกครับ ตามซอกผิวนะครับผมตามซอกผิวผ้านะครับ นี่ครับพอโลหะร้อนๆไปมันก็ติดออกมานะครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับเป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับดินขี้เบ้านะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับตามซอกครับแห้งๆนะครับนี่ครับ แห้งนะครับ ก็ต่อมานะครับผมก็สนิมนะครับสาแดงนะครับเห็นไหมครับเรื่อยๆทั้งองค์นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับในผิวนะครับเห็นไหมครับเรื่อยๆนะครับ เนี่ยใต้ฐานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับสนิมนะครับนี่สิ่งที่นะครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องกันนะครับผม นี่ครับ ก็ตะไบนะครับตะไบเก่านะครับแต่สนิมสาแดงก็ขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ นี่ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ นี่ครับ จะมีแต่ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำทองนะครับเห็นไหมครับ คราบน้ำทองนะครับมีนะครับ มีตามุ้งด้วยนะครับเนาะสารกันของโลหะนะครับนี่ครับอยู่ในร่องนะครับ นี่ครับ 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 น้ำทองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรนะครับก็คือทองกับเงินครับเป็นโลหะเบาครับเพื่อนๆพี่นะครับ เขาก็ไปทั่วแล้วครับแต่เขาจะอยู่ตามพื้นผิวนะครับเขาจะอยู่ตามผิวนะครับ เพราะเขาเป็นโลหะเบานะครับเขาก็จะโดนเบียดออกมาข้างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ธรรมชาติทั่วๆไปนะครับนี่ก็อันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับก็สักหน่อยนะครับเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดทรายครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็คือที่ติดมากับดินที่มาผสมกับดินขี้งัวนั่นแหละครับเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับพระนะครับหลวงพ่อเงินสร้างมาจากหุ่นเทียนนะครับปั้นหุ่นเทียนนะครับออกมานะครับแล้วก็เอาดินขี้เบ้ามาพอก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 นะครับพอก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  แล้วก็เอาเหมือน ภาษาเราก็เอาเหมือนไปย่างนะครับ ไปลนไฟแล้วกันนะครับลนไฟเพื่อที่จะเอาหุ่นเทียนข้างในออกมานะครับแล้วก็จะมีแค่ดินนะครับดินขี้เบ้าที่เราพอกไว้นะครับ แล้วก็เอาโลหะที่หลอมมานะครับ หลอมมาได้ที่ก็หยอดลงไปนะครับเป็นช่อนะครับผมนี่หยอดลงไปก็เป็นหุ่นอย่างนี้นะครับ นะครับพอเสร็จแล้วก็ ทุบนะครับ เอาขี้ดินนะครับออกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับก็จะมีที่บอกนะครับ วิธีการสร้างเสร็จก็ถึงมีดินขี้เบ้าเนี่ยนะครับที่บ่อนะครับ แล้วก็นี่ครับ จะมีนี่นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายครับก็มาจากขี้ดินนั่นแหละครับ จากขี้ดินที่มาพอกนะครับเพราะเขามาปั้นตอนที่เขามาพอกครับ ตอนที่เขามาแปะหุ่นเทียนหุ่นเทียนเนี่ยก็เหมือนเทียนไขเทียนอะไรนี่แหละครับเป็นเทียนนะครับแต่ไม่ใช่ คือวันนะคล้ายๆอย่างนั้นครับนิ่มๆครับเพื่อนๆพี่นะครับแต่เขาทำมาจากสีผึ้งอะไรเนี่ยครับเนาะประมาณนั้นนะครับเจ้านิ่มๆนะครับ พอพอกๆเข้าไปเม็ดกรวดเม็ดทรายเขาก็จะแทรกเข้าไปในนี่ครับ เขาก็จะแทรกเข้าไปในหุ่นเทียนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ พอหุ่นเทียนออกสำรอกออกมันก็ออกหมดไม่ออกหมดนั่นแหละครับมันก็ติดอยู่นะครับพอ โลหะร้อนเข้าไปแทนที่ครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่มันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นอย่างหนึ่งของนะครับพระหล่อโบราณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ ที่นะครับ แบบหนึ่งนะเพื่อนที่น่าจะดูนะครับเนาะ นะครับ ก็เรามาเล่นพระหล่อโบราณนะครับแต่แบบ แหมพระหล่อโบราณแต่แบบมาแบบการสร้างแบบใหม่เลยครับหล่อฉีดอย่างเงี้ยครับ คมชัดตึงเต่งมาเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพื่อนๆพี่คือการสร้างมันก็ผิดแล้วนะครับเนาะ เล่นพระหล่อโบราณต้องดูให้เป็นพระหล่อโบราณกันครับธรรมชาตินะครับแล้วอย่างอื่น เราค่อยไปดูกันนะครับผม นี่ครับก็เนื้อหานะครับทั่วไปกับพระหล่อโบราณนะครับ ความเก่านะครับเขาจะหมดวาวครับ เนี่ย ธรรมชาติเขาจะหมดวาวนะครับเขาจะไม่แวววาววับวับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็นะครับนี่ รอยสารกันของโลหะนะครับ นี่ครับหมดวาวยังไงนะครับเดี๋ยวเนาะ หมดวาวยังไงเดี๋ยวผมเอาพระที่นะครับ พอดีอยู่ยังอยู่ใกล้มือนะครับก็เอานี่แล้วกันนะครับเนาะหมดวาวเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็พอเก่าแล้วนะครับเนาะปีสามสองครับเนาะ พระสามสิบปีครับสามสิบปีนะครับเนี่ยปีสามสองนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับเนาะแข้งตุ่ม แข้งตุ่มเข่ายุบครับปีสามสองนะครับนี่ครับเนี่ยดูพระสามสิบปีนะครับยังได้เท่านี้นะครับความเก่าธรรมชาติความเก่าครับ ยังได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ดูอย่างนี้ครับนะเนี่ย จะไม่เป็นร้อยปีได้ไงครับเนาะเนี่ย นี่ครับ นะครับนี่ครับไอ้คำว่าหมดวาวนะครับนี่ เห็นไหมครับ เวลาเจอแสงเขายังสะท้อนอยู่เลยนะครับเนาะเขายังไม่ ไอ้นี่นะครับยังไม่มีความเก่านะครับผมแล้วดูเพื่อนๆพี่ดูนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเนาะคำว่าหมดวาวที่ผมพูดนะครับ นี่ครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับคราบดินขี้เบ้านะครับเนี่ย จนนะครับ ไอ้เขียวๆนี่ก็คราบออกไซด์นะครับเกาะกันไปเกาะกันมานะครับเนี่ย มันจะมีซาแดงนะครับสนิมแดงสนิมดำสนิมตาลนะครับนี่ครับสนิมเขียวเนี่ยครับหรือสนิมหยกนะครับที่ เขาเรียกกันนะครับผม แล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเป็นธรรมชาติของพระโลโบราณนะครับ อันนี้เห็นไหมครับแล้วก็อีกอย่างผิวโลหะครับนี่ โลหะกับเก่ากับโลหะใหม่นะครับนี่ครับปีสามกว่านะครับสามสิบปียังได้เท่านี้นะครับเพื่อนพี่ นี่ครับ อันนี้พระนะครับร้อยกว่าปีนะครับ นี่ครับ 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 นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเก่งพรพ่อโสธรกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ